สวัสดีครับ วันนี้มาลงพื้นที่เขตบึงกุ่มตั้งแต่เช้าเลยครับ คือเห็นแล้วเราไปคุยกับหลายชุมชน ในบึงกุ่มถือว่าเป็นเขตที่มีความหนาแน่นแล้วนะครับ สมัยก่อนคนจะคิดถึงว่าบึงกุ่มเนี่ยคงมีแต่บึง คงมีแต่ทุ่งนา วันนี้ไม่ใช่แล้วครับ บึงกุ่มยังมีอยู่ก็จริง แต่ว่าการขยายของเมือง ตอนนี้ก็มีทั้งรถนะครับ เส้นทางการจราจรแถวนี้ก็ถือว่าหนาแน่นมากๆ ถึงแม้ถนนเนี่ยจะมีถนนใหญ่ๆ หลายๆเส้น วันนี้ก็ติดแน่นหมดแล้วครับ บ้านจัดสรรแถวๆนี้ราคาไม่ถูกนะครับ ราคาแพงมากแล้ว เพราะถือว่าอยู่ในเขตเมือง และรถไฟฟ้าก็กำลังจะผ่าน แล้วในอนาคตก็จะมีรถไฟฟ้าที่เขาพูดถึงสายสีน้ำตาลเชื่อมแถวนี้ จนไปเลียบทางด่วนนะครับ ทะลุไปทองหล่อ แต่ถึงขนาดที่เมืองในบึงกุ่มเนี่ยมีการพัฒนามีผู้อยู่อาศัยเนี่ยจำนวนมาก ใครจะเชื่อนะครับว่าแถวนี้ยังเป็นพื้นที่ที่น้ำเน่าน้ำท่วมแบบสุดๆครับ ฟังใหม่นะครับ น้ำท่วมแล้วก็น้ำเน่าแบบสุดๆจริงๆครับ ไปมาหลายพื้นที่ แต่ที่รู้สึกว่าคับแค้นมากที่สุดก็คือตรงนี้ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดนวลจันทร์ วัดนวลจันทร์เนี่ยถือเป็นวัดหลักของบึงกุ่มเลย วัดนี้ถือเป็นศาสนสถานที่มีนะครับชาวไทยพุทธเนี่ยให้ความเคารพนับถือมาก และยังมีศาลาถ้าเกิดใครเสียชีวิต มีศาลาถึง 11 ศาลา พูดง่ายๆ วัดนี้เป็นวัดที่ดูแลพี่น้องประชาชนเขตบึงกุ่มมาอย่างยาวนาน และวัดนี้ก็ยังบริจาคที่ให้โรงเรียนนะครับ วัดนวลจันทร์อีก แต่ใครจะเชื่อนะครับ วัดที่มีชื่อเสียง วัดที่มีผู้คนมาเคารพศรัทธามาก ผมมีโอกาสไปกราบพระอาจารย์หลวงพ่อเจ้าวาดแล้ว หลายๆท่านอาจจะเคยได้ยินท่านนะครับ ท่านเป็นพระนักพัฒนาจริงๆ พระอาจารย์เจ้าวาดบอกว่าอาจารย์เอ สมัยที่ อาตมายังเด็กๆอยู่เนี่ย พระอาจารย์หลวงพ่อเจ้าวาดเนี่ยเป็นคนแถวนี้เลยครับ ตอนเด็กๆเนี่ย คลองหลังวัด นะครับอาตมากระโดดเล่นน้ำนะครับ น้ำตรงนี้ใช้กินได้นะครับ พอบวชเรียนเป็นเณรเนี่ยนะครับ จนมาเป็นพระภิกษุเนี่ยก็พายเรือบิณฑบาตตามน้ำ นะครับ ก็คือว่าน้ำเป็นชีวิตของคนบึงกุ่มจริงๆ และน้ำเนี่ยสะอาดบริสุทธิ์มาก พระอาจารย์เจ้าอาวาสวันนี้ยังสุขภาพดีแข็งแรงนะครับ วันนี้ท่านกรุณาพาผมเดินชมทั่ววัด และที่ท่านมาชี้ให้ผมดู เห็นแล้วขนลุกครับ เนี่ยแหละครับก็คือ คลองบางขวดอยู่ติดกับวัดนวลจันทร์ครับ มาดูด้วยกันครับ เนี่ยครับย้ายมาทางนี้ดีกว่าไม่เห็น นี่ครับ คือโทรศัพท์ iPhone รุ่นนี้ยังส่งกลิ่นเข้าโทรศัพท์ไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดรุ่นต่อๆไปส่งกลิ่นเข้าได้ผมว่าท่านไม่ดูไลฟ์ผมแล้วครับ เพราะว่าเหม็นสุดๆเหม็นสุดๆครับ นี่คือน้ำ ที่ติดกับวัดนวลจันทร์ ที่ในอดีตไม่นานมานี้นะครับผู้คนเคยกระโดดเล่นน้ำได้ พระเคยบิณฑบาตผ่านทางนี้ได้ วันนี้ น้ำเน่า โดยสมบูรณ์แบบไปแล้วครับ แล้วกลิ่นแรงมากนะครับกลิ่นนี้มาจากกรดซัลฟูริกมาจากก๊าซมีเทน พระอาจารย์หลวงพ่อเจ้าวาดบอกว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าติดตั้งแป๊บเดียวพังหมด นะครับมุ้งลวดอะไรต่างๆนะครับหลังคาที่เป็นเหล็กเป็นโลหะพังหมดครับเพราะนี่เป็นกรดอันตราย ท่านลองคิดดูสิครับถ้าเกิดโลหะเครื่องใช้ไฟฟ้ายังพังเนี่ยแล้วปอดคนเนี่ยจะไม่พังได้อย่างไร ท่านรู้ไหมครับว่าตรงนี้ที่แค้นใจคือฝั่งนี้เป็นวัดฝั่งนู้นเป็นโรงเรียนวัดนวลจันทร์ครับโรงเรียนเด็กเล็กแล้วก็มีศูนย์ รับเลี้ยงเด็กหรือศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอยู่ หลายๆท่านถามว่าทำไม เอ้ สุชัชวีร์จึงจริงจังเอาจริงเอาจังกับเรื่องน้ำในกรุงเทพเหลือเกิน ผมอยากจะบอกให้ท่านอีกครั้งนะครับว่าน้ำเนี่ยคือชีวิตน้ำเนี่ยคือชีวิตจริงๆและน้ำไม่ว่าศาสนาใดถือว่าเป็นสิ่งมงคลนะครับศาสนาพุทธอย่างเราเนี่ยน้ำก็เป็นน้ำมนต์ ใช่ไหมครับศาสนาคริสต์เนี่ยก็ยังมีถือศีลจุ่มใช่ไหมครับก็ยังมีน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับทางพี่น้องมุสลิมศาสนาอิสลามน้ำนี่ก็คือสิ่งที่แทนของความบริสุทธิ์ และนี่ติดวัด นะครับ ผมเห็นแล้วผมบอกจริงว่ามันเกินไปจริงๆครับมันเกินไปจริงๆนะครับ ผมอาสามาอยู่ตรงนี้ตั้งใจจริงๆว่าอยากให้เรื่องพวกนี้ อย่างน้อยมันได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในรุ่นของเรา ถ้าเกิดไม่ทำท่านคิดว่าน้ำจะสะอาดเองไหมครับไม่มีทางครับแล้วนี่เขตบึงกุ่มซึ่งเป็นเขตที่เคยมีน้ำสะอาดที่สุดและนี่อยู่ติดกับโรงเรียนอยู่ติดกับวัดที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งในกรุงเทพตะวันออก ที่มีคน นะครับมาที่นี่จำนวนมหาศาล และถ้าเกิดผมเป็นผู้ปกครอง ผมต้องส่งลูกข้ามสะพานนี้ไปเรียนหนังสือหรือ ไปฝากลูกเล็ก ก็ต้องมาเจอสภาพแบบนี้ นะครับ พอมาดูเนี่ยนะครับอยากจะบอกว่าเป็นอย่างนี้ครับให้ดูด้วยกัน มาก็ต้องมาพร้อมกับแผนที่วัดนวลจันทร์นะครับนี่ถนนเลียบทางด่วนนะครับ วัดนวลจันทร์อยู่ติดกับคลองบางขวดอยู่ตรงนี้ นะครับ เหนือขึ้นไปก็เป็นคลองบางบัว ถ้าเกิดว่าท่านเคยดูผมไลฟ์ที่ไป นะครับทางลาดพร้าวนะครับ ทางบางบัวเนี่ยก็จะไปถึงคลองลาดพร้าวนะครับเช่นเดียวกันฝั่งนี้ก็ไปที่คลองบางเตยแล้วก็ไปเชื่อมต่อกับคลองแสนแสบ พูดกันง่ายๆว่าคลองแสนแสบเนี่ยที่น้ำยังไม่เคยสะอาดสักทีหนึ่งเพราะส่วนหนึ่งก็ได้รับน้ำเน่าจากตรงนี้ไป พูดไปก็ ปัญหามันแก้ไม่ได้แล้วครับ ผมบอกทุกครั้งว่าการที่น้ำเน่าเกิดจากอะไรไหมครับเกิดจากน้ำนิ่ง แล้วก็เป็นน้ำตายพอมันนิ่งมันตายมันก็เน่า ถ้าเกิดไม่ให้เน่าก็คือต้องไม่ให้ตายไม่ให้นิ่งถูกไหม เพราะงั้นการหมุนเวียนของน้ำ ในคลองที่มีอยู่ในกรุงเทพวันนี้ต้องหมุนเวียนแล้ววันนี้หมุนเวียนได้อย่างไร เครื่องสูบน้ำตรงนี้ไม่มีเลย ประตูน้ำไม่มีเลย ต้องเข้าใจว่าน้ำในกรุงเทพไม่สามารถไหลเวียนตามธรรมชาติได้ เพราะกรุงเทพเป็นแอ่งโดยสมบูรณ์แบบแล้วโดยเฉพาะกรุงเทพตะวันออกนี่ต่ำมากๆนะครับแถวบึงกุ่มนะครับคันนายาวมินบุรีหนองจอกลาดกระบังบางพื้นที่เนี่ยต่ำเท่าระดับน้ำทะเลไปแล้ว เพราะงั้นนี่ต่ำสนิท แสดงว่าเกิดอะไรขึ้น แสดงว่าเวลาฝนตกลงมา เกิดอะไรขึ้นครับ น้ำไปไหนไม่ได้ตรงนี้ไม่มีระบบสูบน้ำเลยประตูน้ำก็ไม่มีเวลาน้ำฝนไม่มาน้ำก็นิ่งน้ำก็ตายน้ำก็เน่าแต่เวลาฝนมาเป็นยังไงครับน้ำทะลุเข้าวัดครับมาดูนี่ครับ เนี่ยทะลุเข้าวัด น้ำเข้ามาถึงนี่ครับ นั่นก็คือน้ำเน่าเนี่ยเข้ามาในวัดเลย พระอาจารย์หลวงพ่อพูดติดตลกกับผมนะครับ บอกอาจารย์เอเวลาฝนตกมาเนี่ยนะครับบางทีฝนนอกฤดูนะครับเราก็ทำระบบน้ำฝนนะครับมีบ่อบำบัดมีอะไรด้วยนะไม่ได้เอาน้ำทิ้งนะ พระอาจารย์เก่งมากนะครับทำงานช่างอยากให้ท่านมาเยี่ยมชมที่วัดนวลจันทร์จะเห็นเลยว่าฝีมือพระอาจารย์หลวงพ่อทั้งนั้นครับ พระอาจารย์ก็มีรางระบายน้ำฝนทั่วพื้นที่ลงคลองนู้นเนี่ยครับบางขวด แต่พอเวลาน้ำ ฝนมาน้ำขึ้นทะลักเข้ามาพระอาจารย์บอกเนี่ยแหละเป็นวัฏจักรเหมือนกับวัฏจักรเวรกรรมเอาน้ำไปแล้วก็น้ำเข้า ท่านพูดติดตลกครับแต่จริงๆแล้ว ฟังแล้วเราก็ไม่ค่อยตลกนะครับเพราะว่านี่น้ำเหม็นมากๆแล้วเข้าไปในวัด และนี่ไม่ใช่พื้นที่เดียวในกทมที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้คือน้ำย้อน ท่านสูบจาก ผมไปที่หลายหมู่บ้านที่บึงกุ่มนะครับ บาง ทุกหมู่บ้าน นะครับสูบน้ำจากซอยขึ้นถนนถ้ายังพอมีเครื่องสูบน้ำนะ หลายหมู่บ้านส่วนใหญ่ไม่มีก็ต้องจมอย่างนั้นพอขึ้นถนนถนนก็ย้อนกลับมาที่หมู่บ้านอีกเพราะบนถนนระบายไม่ทัน เพราะระบบคลองระบบการเปิดปิดประตูน้ำระบบเครื่องสูบน้ำยังใช้คนอยู่ ไม่เป็นอัตโนมัติ คือเรื่องแบบนี้กทมเนี่ยนิดเดียวครับ ก็คือคิดให้ครบทำให้จบ ชีวิตคนเปลี่ยนเมืองเปลี่ยนเลย และผมก็เห็นว่า วัดนวลจันทร์แห่งนี้ซึ่งวัดสวยงามมาก วัดทำประโยชน์แก่ชาวบ้านประชาชน และวันนี้คลองที่เคยสวยงามที่เป็นหัวใจของประชาชนบึงกุ่มวันนี้ใช้ไม่ได้อยากจะบอกด้วย พระอาจารย์บอกอาจารย์เอ สมัยก่อนตรงนี้ลอยกระทงเนี่ยลอยกระทง ตรงนี้มีท่าลอยกระทงหน้าโรงเรียนหน้าวัด แต่ลอยไม่ได้นะครับ สุดท้ายแล้วพระอาจารย์ต้องทำเป็นครูพิเศษรอบพระอุโบสถหลังเดิมเพื่อจะลอยกระทงหลายๆท่านอยู่แถวบึงกุ่มก็เคยมาลอยกระทงที่วัดนวลจันทร์มีชื่อเสียงมากนะครับต้องทำคลองเทียม ติดกับคลองจริงนะครับ ต้องแปลกไหม
ครับ
แล้วที่คลองจริงอยู่ตรงนี้นะครับ
มีคำถามว่า กลิ่นเนี่ยมันทำลายสุขภาพจริงๆเหรอครับ
โอ้โห คือ อะไรที่มันเน่าอ่ะ ถูกไหมครับแบคทีเรีย นะครับแบคทีเรียเนี่ยเป็นยังไงเขาต้องการ อากาศต้องการออกซิเจนเพื่อจะ ปล่อยก๊าซออกมาใช่ไหม เพราะงั้นแล้วนี่แบคทีเรียทั้งนั้นแหละ นะครับเพราะงั้นเกิดเป็นก๊าซมีเทนการหมัก พูดง่ายๆมันนิ่งมันหมักพอหมักปั๊บมันเกิดเป็นแก๊สมีเทนเนี่ยถึงก็ติดไฟได้ก็มีนะหลายๆท่านเคยดูสารคดีใช่ไหมฮะ น้ำเน่าๆนิ่งๆเนี่ยบางทีผุดมาเป็นไฟก็มี นะครับในหลายพื้นที่หรือกรด ซัลฟูริกเนี่ยน่ากลัวสุดๆกรดนี้ทำลายล้างทุกอย่างเหล็ก ยังกร่อนและนับภาษาอะไรปอดอย่างเราและเด็กๆที่อยู่ฝั่งนี้ผมว่าไม่ได้แล้วครับ ผมว่าเรื่องพวกนี้อย่างน้อยมันต้องจบในรุ่นเราอะ ไม่อยากให้ผู้ว่ากทมคนต่อๆไปต้องมาอยู่ตรงนี้และมาพูดเรื่องเดิมแบบนี้อีกกี่คนแล้วครับ เพราะงั้นเรื่องน้ำเป็นหนึ่งในเรื่องที่ผมจะต้องจัดการทันทีจะต้องเห็นการเปลี่ยนแปลงให้ได้ครับเพราะพูดเรื่องนี้มาตลอด นะครับแล้วท่านก็เห็น โลโก้เปลี่ยนกรุงเทพจะเป็นรูปน้ำใช่ไหมครับ เพราะเราเห็นความสำคัญว่านี่คือการเปลี่ยน นะครับแล้วก็อยากจะเห็นว่า สีเนี่ยก็เป็นสีของน้ำเพราะกรุงเทพเป็นเมืองน้ำกรุงเทพน้ำดีเมื่อไหร่อะไรก็ดีครับแต่ถ้าเกิดน้ำเน่าเมื่อไหร่ท่านคิดว่าอะไรจะดีหรอครับแล้วเด็กจะเรียนเขาจะเรียนยังไงกลิ่นอย่างเนี้ย บอกได้เลยครับเหม็นสุดๆครับอยู่ตรงเนี้ย
แล้วถ้าสมมุติ ก็ การทำให้น้ำเคลื่อนไหวน้ำไม่นิ่งจะช่วยให้น้ำหายเน่าได้แล้วคนที่ทิ้งขยะลงไปในน้ำเนี่ยครับมันเป็นต้นตอหรือเปล่าครับ
คำถามดีมากครับ เพราะว่าเอาเป็นว่าถ้าเกิดน้ำนิ่งและน้ำตายเนี่ยน้ำจะเน่าแน่นอน แต่ถ้าเกิดน้ำนิ่งน้ำตายนะครับพอเริ่มเน่าปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับ คนจากเคยหันหน้าเข้าหาคลอง นะครับเพราะคลองใสนะครับมีการหมุนเวียนทางธรรมชาติเพราะว่าสมัยก่อนคลองใหญ่กว่านี้นะครับระบบตามธรรมชาติเนี่ย มันไปของเขาได้อยู่แล้วแต่พอคลองยิ่งน้อยคนยิ่งมากน้ำนิ่งมาเป็นน้ำตายแล้วเป็นน้ำเน่าเพราะคนเห็นน้ำเน่าเป็นยังไงครับหันหลังแล้วก็โยน แถวๆนี้พระอาจารย์เจ้าวาดว่าโรงงานเยอะนะครับ ไม่ใช่เฉพาะบ้านเรือนคนอย่างพวกเราเนี่ยโรงงานเยอะแล้วก็ปล่อย แน่นอนครับวิธีการแรกๆก็คืออย่างน้อยที่สุดก็คือตายให้เกิดการหมุนเวียนให้มากที่สุดแต่ขณะเดียวกันความร่วมมือ ต้องพูดอย่างนี้ก่อนนะ ความร่วมมือของโรงงานกับพี่น้องประชาชนแถวนี้ขอร้องแล้วครับ ผมทำให้น้ำไหลเวียนแล้ว ถ้าเกิดท่านมาซ้ำเติมอีก จะเป็นยังไงล่ะมันก็จะกลับมาเน่าเหมือนเดิมถ้าเกิดท่านยังเห็นแก่ตัว ท่านยังทำอย่างนี้แสดงว่าท่านไม่รัก ชีวิตของคนรอบข้างโรงงานท่านเลยท่านเจอกับผมแน่นอน เพราะกทม.มีกฎหมายเรื่องความปลอดภัยและสิ่งแวดล้อมท่านโดนหลายกระทงนะครับ สิ่งแวดล้อมท่านก็ทำลายสิ่งแวดล้อมและความปลอดภัยคนรอบๆท่านมีปัญหาเรื่องปอดสุขภาพ เขาฟ้องร้องท่านด้วย ผมจะเอาเรื่องท่านเอง เพราะว่าผมมาอยู่ตรงนี้แล้วไม่ใช่ผมประชาชนทำแล้วทำอีกแต่ท่านยังทิ้งแบบนี้ไม่ได้งั้นตรงนี้เปลี่ยนแปลงได้แน่นอนนะครับ ครับก็ เหม็นมาก ผมมึนจริงๆฮะพูดอย่างมึนจริงๆแล้วผมอยู่ตรงนี้แป๊บเดียวมึนเหม็นสุดๆโรงเรียนล่ะ คนแถวนี้ล่ะ นะครับเพราะงั้นแล้วขั้นแรกในการจัดการกับเรื่องน้ำเน่าก็คือต้องให้น้ำไม่นิ่งไม่ตายประตูน้ำเครื่องสูบน้ำอัตโนมัติสักทีหนึ่งจะช่วยได้ช่วยเรื่องแก้ปัญหาน้ำเน่าแล้วก็น้ำท่วมในระดับแรกได้แน่นอน ผมยิ่งเดินยิ่งเข้าใจครับและยิ่งเดินยิ่งเห็นใจมากๆเลย แต่ยิ่งเดินก็ยิ่งมั่นใจนะครับเปลี่ยนกรุงเทพ เราทำได้แน่นอนครับ